สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน นำเสนอให้ท่านรับชมเป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ สองไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลังนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก ด้านนอกมีบ่อน้ำค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมือง เก้า กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ น้ำไฟมีพร้อมนะคะ เดินทางก็สะดวกนะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนคอนกรีตหน้าแปลงค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินที่มีความสงบโอบล้อมด้วยธรรมชาติ มีเพื่อนบ้านแบบไม่เหงาค่ะ แต่ก็ไม่อึดอัดนะคะ เพราะจะอยู่ไกลๆกันหน่อยค่ะทุกท่าน สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายนัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ก็หวังว่าจะสะดวกต่อการติดต่อคุยเจรจากันนะคะ เพราะทางเราไม่ใช่ผู้ขายค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ